สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเรียนภาษาไทยกับมายา ภาษาอังกฤษด้วยนะ
ได้
วันนี้จะเป็นหมวดหมู่ในเรื่องของ personal care items ยาสระผม
I'm like สบู่ให้ผมอยู่ ยาแชมพู
ยาสระผม
ยาสระผม
โอเคทำไมมาสองสบู่
สบู่ soap.
Good. โฟมล้างหน้า
Wash your face โฟมล้างหน้า
Face wash ไม่ใช่เหรอ
Face wash
เออโฟมล้างหน้าอะแต่ยูแปลออก
ให้หน้า
ต่อไป น้ำยาบ้วนปาก
Goggle บ้วนปาก
น้ำยาบ้วนปาก
น้ำยาบ้วนปาก
อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
Goggle.
กอโก้นั้นคืออยู่ไปบ้วนปาก อันนั้นคืออยู่ไปบ้วนปาก แต่เขาเรียกว่าอะไรน้ำยาบ้วนปาก mouth
Wash.
wash yes เอาตกลงไม่รู้ภาษาอังกฤษเหรอคะ
I do.
อืม